ส้มตำกุ้งสดจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะ กลับมาพบกับแม่แหวนอีกครั้งนะคะ กับช่อง Siriseries แม่แหวนชวนกินนั่นเองจ้ะ วันนี้เป็นส้มตำกุ้งสดนะ แล้วเดี๋ยวแม่แหวนจะทานกับสตอนะคะ เดี๋ยวโรยสตอหน่อยนะ นี่ ไปด้วยค่ะทุกคนนะ มีผักกวางตุ้งค่ะ นี่ ผักกวางตุ้ง ต้นหอม เขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ย ผักชีใบเลื่อยอะ เดี๋ยวเด็ดใส่ หอมมากเลย นี่ค่ะ แล้วก็มีผักกระถิน นี่จ้ะทุกคนจ้ะ มาค่ะ แม่แหวน ทุกคน แม่แหวนแบบน้ำลายไหลค่ะ ขอทานคำแรก คำแรกก็ขอกุ้งเลยแล้วกันค่ะ มาจ้ะ อร่อย แม่แหวนถึงขั้นแบบว่าต้มน้ำปลาร้าเองอีกแล้วนะคะทุกคนนะ เมื่อวานต้มน้ำปลาร้าเองเลยนะคะทุกคน อร่อยอร่อยอร่อยมาก นี่ค่ะ ส้มตำจ้า ชื่นใจ ขอกุ้งอีก นี่จ้ะกุ้ง คำโตๆ กุ้งสดค่ะ พอดีมากๆ น้ำปลาร้าต้มเองมันเลยอร่อยค่ะทุกคน อร่อยมาก อร่อยหอม ต้มเอง นี่ตักกุ้งมา ไว้ตรงนี้ นี่ค่ะ กุ้ง <laughs> มา คำเผ็ดมากค่ะทุกคนจ้า เผ็ดสะใจ ส้มตำทานกับสตอด้วย คำที่สองไปเลย รออะไรล่ะ กุ้งสดค่ะ ใส่ผักกระถินแล้วมันอร่อยอะทุกคน แม่แหวนไม่ได้ทานผักกระถินนานมากนะคะ นานมาก หายากค่ะ นี่ นี่ค่ะคนจ๋า แซ่บ จับผมก่อน จริงจังมากค่ะตอนนี้ โอเค นี่ค่ะ โอ้ ชอบผักกระถินนะ ไม่ได้กินผักกระถินนานแล้วนะคะทุกคน มา มันหายากค่ะทุกคนหายากมาก ที่นี่เขาขาย 1 ขีดนะ 100 กรัมมัน เกือบ 3 ยูค่ะ 100 กว่าบาท นะ 100 กว่าบาทนี่จ้ะ ส้มตำกุ้งสด เลิศ อีกคำหนึ่งเป็นไร นี่ค่ะ ส้มตำกุ้งสดนะจ๊ะ มาทานด้วยกันค่ะทุกคนนะ เดี๋ยวเอาให้ดู นี่ค่ะ มันไม่จับนะ ส้มตำกุ้งสดค่ะ มีครบมากเลยค่ะ ครบมากรอบนี้ นี่จ้ะ คำหนึ่ง ส้มตำ กุ้ง ขอเป็นกุ้งแล้วก็ กุ้งสตอ นี่ค่ะ <laughs> อร่อยค่ะทุกคนจ้ะมา คำโตๆ เผ็ดมาก แต่อร่อยมากด้วย นี่ค่ะ อร่อย นี่ค่ะ อ๋อ โอ้โห เผ็ดสะใจ มา กุ้งสตอ มันอร่อยอะทุกคนมันเผ็ดนะมันต้องเผ็ดมันถึงจะอร่อยค่ะมา กุ้งค่ะทุกคน กุ้งสด ผักกวางตุ้ง น้ำตาไหล น้ำหูน้ำตาไหล นี่ค่ะ กุ้งสดจ้ะ ขออีกชิ้นโอ้ จะต้องไปรับลูก โอ้ นี่ค่ะส้มตำ นี่ค่ะทุกคน